สวัสดีครับผมพบกับช่องแดงซิ่งนะครับผมดูนะครับรถพ่วงคันนี้นะครับผมอันนี้รถพ่วงของ พนักงานของแดงเรซิ่งนะครับผม ได้ออกไปแล้วครับหนึ่งลำนะครับผม นี่แหละครับผมว่าใส่ได้เยอะขนาดไหนนะครับ ดูนะครับเขาไปแล้วครับ นู่นนะครับผม ไปแล้วครับผม อันนี้คันที่สองนะครับผม คันที่สองนะครับ นี่ดูนะครับผม เขาทำงานกันอย่างนี้นะครับผม นี่คันที่สองนะครับ คันที่สองนะครับผม คันที่สองนะครับ ดูนะครับ นี่ว่าคันที่สองเขาจะใส่ได้เยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้คันที่สามนะครับ ออกไปนิดเดียวนะครับไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ นี่คันที่สามนะครับ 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 เขาจะใส่อย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาภาพที่สวยนะครับผม นะครับ นะครับ ดูนะครับนี่รถผมนะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมที่มาอุดหนุนนะครับ อุดหนุนแดงเรซิ่งนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอให้ขายได้กำไรเยอะๆนะครับ ปล่อยไปแล้วครับสองคันนะครับนี่คันที่สามนะครับ นี่แหละครับเขาจะทำงานแบบนี้นะครับ ดูครับ นะครับ ดูนะครับ ครับว่าใส่เยอะขนาดไหนรถพ่วงนะครับพ่วงมอเตอร์ไซค์นะครับ ใครที่มาทำงานต้องมีรถพ่วงนะครับ รถพ่วงแล้วก็ เสียวินนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ใกล้จะเต็มผมจะปล่อยออกแล้วนะครับ คันนี้นะครับ นี่นะครับผม ไปแล้วครับ เต็มแล้วนะครับผมพร้อมออกเดินทางนะครับเนี่ย ไปแล้วครับ ดูครับ ดูปัจจุบันรถพ่วงนะครับผม ดูแล้วครับ นี่ครับผม ขาวสวยไหมดูนะครับผม ขาวอย่างสวยเลยนะครับ ไปแล้วครับผม ผมจะปล่อยลำออกไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับผม เดินทางออกนะครับไปแล้วครับผม นะครับ ดูนะครับ แค่นี้นะครับ